สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 นะครับ ฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดปี 64 ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารทางการเลยของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป้าหมายก็คืออยากจะชวนกันทำความเข้าใจ แก่นหลักๆ ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่ว่าจะเป็นหลักการพื้นฐาน โครงสร้างการปกครอง หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรามองผ่านคำประลอมที่เขาพูดถึงบทเรียนเก่าๆ แล้วก็ความตั้งใจในการปฏิรูปครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เหมือนเป็นกรอบการทำงานหลักของประเทศเลยนะคะ การทำความเข้าใจที่มาหลักการสำคัญสำคัญเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราพอเห็นภาพว่ากลไกต่างๆ เขาออกแบบมาเพื่ออะไร โดยเฉพาะเมื่อมองย้อนไปถึงปัญหาหรือความท้าทายที่ผ่านมา
ครับ น่าสนใจเลยครับ อย่างในคำปรารภเนี่ยเขาก็เกริ่นถึงประวัติศาสตร์ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ก็ชี้ให้เห็นเหมือนกันว่ามันมีช่วงที่ ขาดเสถียรภาพ มีความขัดแย้ง เกิดวิกฤตการเมืองอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากการไม่เคารพกฎเกณฑ์บ้างล่ะ การทุจริตบ้างล่ะ หรือแม้แต่ปัญหาจากตัวกติกาเองที่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้เลยนำมาสู่ความจำเป็นต้องปฏิรูปถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำปรารภเลยสะท้อนความตั้งใจว่าโอเค จะต้องวางกลไกกันใหม่ เพื่อให้ระบบการปกครองมันมีเสถียรภาพมากขึ้น เข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดโครงสร้างอำนาจให้มันสมดุล การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่มันรัดกุมขึ้น อย่างผ่านศาลหรือองค์กรอิสระต่างๆ รวมถึงเรื่องสำคัญคือการป้องกันปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อนำไปสู่ความสงบเรียบร้อย แล้วก็การพัฒนาประเทศนั่นแหละค่ะ
ครับผม แล้วหลักการพื้นฐานจริง ๆ ที่วางไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีอะไรที่เด่นๆ บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้าเราดูในหมวดหนึ่งที่เป็นบททั่วไปนะคะ ก็จะเป็นการยืนยันหลักการสำคัญสำคัญเลย อย่างเช่น มาตราหนึ่งที่บอกว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียว จะแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา2ก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้ก็ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือมาตรา3อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ซึ่งพระมหากษัตริย์ ในฐานะประมุขก็ทรงใช้อำนาจนั้น ผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี แล้วก็ศาลตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้อะค่ะอ้อแล้วก็มาตรา 5 ที่ย้ำว่ารัฐธรรมนูญนี้แหละคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ครับ นอกจากเรื่องหลักการปกครองแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่คนมักจะให้ความสนใจมากๆ ก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพ ตรงนี้รัฐธรรมนูญเขาให้ความสำคัญยังไงบ้างครับ
อ๋อ เรื่องสิทธิเสรีภาพนี่อยู่ในหมวด 3 เลยค่ะ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย คือครอบคลุมกว้างขวางมากนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานอย่างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเสมอภาค ไปจนถึงเสรีภาพในการแสดงออก การชุมนุม การนับถือศาสนา หรือสิทธิในกระบวนการยุติธรรมต่างๆ ถือว่าเป็นการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานที่สำคัญสำคัญไว้ อย่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ
แต่มีอีกหมวดหนึ่งที่ผมว่าก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือหมวด 4 ที่ระบุเรื่องหน้าที่ของปวงชนชาวไทยไว้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ เช่น หน้าที่พิทักษ์ชาติ ศาสน์ กษัตริย์ การป้องกันประเทศ การทำตามกฎหมาย การเป็นเลือกตั้ง การเสียภาษี หรือแม้แต่การไม่ร่วมมือกับการทุจริตอะไรแบบนี้ การที่เขาเน้นเรื่องหน้าที่มากๆคู่กับสิทธิเนี่ย มันมีความหมายยังไงบ้างครับ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการที่รัฐธรรมนูญระบุหน้าที่ของพลเมืองไว้อย่างชัดเจน เคียงข้างไปกับสิทธิเนี่ยจะว่าไงดี มันอาจจะสะท้อนความพยายามสร้างสมดุล หรืออาจจะเน้นย้ำว่าความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ใช่แค่การใช้สิทธิอย่างเดียวนะ แต่ยังรวมถึงความรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วย ซึ่งบางทีก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ความเป็นเจ้าของประเทศในอีกมิติหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะต้องพิจารณาถึงความสมดุลด้วยเหมือนกันว่า ในการบังคับใช้เนี่ยจะไม่ไปกระทบสิทธิเสรีภาพหลักๆ มากเกินไปหรือเปล่า
ครับ ในทางกลับกันรัฐเองก็มีหน้าที่ต่อประชาชนที่ระบุไว้ชัดเจนเหมือนกันในหมวด 5 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ หมวด 5 นี่คือหน้าที่ของรัฐเลยกำหนดเหมือนเป็นภาระผูกพันที่รัฐต้องทำเพื่อประชาชน ไว้อย่างค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ เช่น มาตรา 52 การพิทักษ์สถาบันหลักของชาติ เอกราช อธิปไตย หรือมาตรา 54 การจัดการศึกษาภาคบังคับโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มาตรา 55 การจัดบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ หรือมาตรา 56 การดูแลสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอะไรพวกนี้ เหล่านี้ก็เหมือนเป็นคำสัญญาที่รัฐให้ไว้กับประชาชนค่ะ
ครับผม และทีนี้กลับมาที่เรื่องโครงสร้างการใช้อำนาจ อย่างเรื่องของรัฐสภา มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในปี 2564 ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของหมวด 7 รัฐสภายังคงเป็นระบบ 2 สภานะคะ คือมีสภาผู้แทนราษฎรสสกับวุฒิสภาสว แต่ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมในปี 64 เนี่ย ไปเปลี่ยนเรื่ององค์ประกอบของสสค่ะ คือกลับไปใช้ระบบบัตรเลือกตั้ง 2 ใบเหมือนเดิมทำให้มีสสแบบแบ่งเขต 400 คน แล้วก็สสแบบบัญชีรายชื่อหรือ Party List อีก 100 คน ซึ่งเหตุผลที่เขาให้ไว้ตอนแก้ไขก็คือเพื่อให้สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้ดีขึ้น แล้วก็ส่งเสริมความเข้มแข็งของระบบพรรคการเมือง แต่แน่นอนว่าผลกระทบในทางปฏิบัติจริง ๆ เช่นพรรคไหนได้เปรียบเสียเปรียบ หรือเสถียรภาพของรัฐบาลจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ
ครับ งั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับแก้ไขนี้ ก็ยังคงวางกรอบให้ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ย้ำเรื่องอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน และก็ให้ความสำคัญกับทั้งสิทธิและก็หน้าที่ของพลเมือง ควบคู่ไปกับหน้าที่ของรัฐที่ต้องดูแลประชาชน และก็มีการปรับปรุงโครงสร้างรัฐสภา โดยเฉพาะระบบเลือกตั้งสส
ค่ะประเด็นที่อาจจะอยากชวนคิดต่อนะคะก็คือในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยไอความสมดุลระหว่างสิทธิที่ประชาชนควรจะมีตามหมวด 3 กับหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญบอกว่าพลเมืองต้องทำในหมวด 4 แล้วก็หน้าที่ที่รัฐต้องรับผิดชอบในหมวด 5 เนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ทิศทางการพัฒนาประเทศยังไงบ้าง แล้วการที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ดูจะให้น้ำหนักกับหน้าที่ของพลเมืองค่อนข้างชัดเจนเนี่ย มันมีผลต่อรูปแบบการมีส่วนร่วมทางการเมืองและสังคมของพวกเรา ในแบบที่เราคาดหวังหรืออยากให้เป็นหรือเปล่าอย่างไร อันนี้น่าสนใจค่ะ